รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ความเจริญอำนาจบารมีความสำเร็จแล้วก็มั่นคงอยู่ที่จังหวัดนี้อำนาจเจริญ
ถ้าพุทธศาสนิกชนมากราบพระเหลาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็คือ พระตัวแทนแห่งความสำเร็จ
ค่ะ บริเวณนี้เขาบอกว่าเป็นพุทธสถานมากว่า 2,000 ปีแล้วด้วยนะคะ ขอความเจริญรุ่งเรืองกันกับพระเจ้าใหญ่กันดีกว่าค่ะ
ร่วมเดินทางโดย เมืองไทยประกันชีวิต สายการบินแอร์เอเชีย
6 โมง โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ขับรถมาเรื่อยๆนี่ต้องบอกเลยว่าเดินทางสะดวกสบายมากต้องขอบคุณ JJ Car Rent อุบลราชธานีนะคะโอ้โห อากาศดีมากค่ะและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะของเที่ยวไป Like a Local ที่เรามาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญโอ้โหชื่อจังหวัดนี้ก็มีความ เป็นมงคลแล้วนะคะมีทั้งอำนาจมีความเจริญดังนั้นวันนี้เราจะมาในเรื่องราวของความเจริญอำนาจบารมีความสำเร็จแล้วก็มั่นคง5เรื่องราวนี้อยู่ที่จังหวัดนี้อำนาจเจริญแต่ว่าจะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรและที่นี่จะมีเรื่องของอะไรที่อำเภอพนานั้นเดี๋ยวเราไปเจอท่านผู้นี้กว่าเรานัดท่านไว้แล้วค่ะ นี่แหละค่ะเรานัดกับท่านเอาไว้ท่านผอ.ธงชัยนะคะสวัสดีอีกครั้งนึงค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.ค่ะท่านผอ.ดูแล ที่อุบลและที่ไหนอีกนะคะ
ผมดูแลอุบลราชธานียโสธรแล้วก็อำนาจเจริญ
ค่ะ
นะครับครับ
สามที่ดังนั้น
ครับ
เราก็มาถูกทางแล้วล่ะค่ะวันนี้เรามาที่อำนาจเจริญ
อ่า อ๋อ
ในเรื่องราวของความเชื่อความเป็นมงคลของอำนาจเจริญเนี่ยค่ะท่านแบบอยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
คือคำว่าอำนาจ มีเจริญนะฮะอำนาจเจริญรวมกันเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วใครๆที่เดินทางเข้ามาอำนาจเจริญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะต้องได้รับความเจริญรุ่งเรือง
อ
มีอำนาจืวาสนา
ม ค่ะ
ดังนั้นนะครับทางจังหวัดอำนาจเจริญและก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราจึงได้กำหนดนะฮะเป็นตัว สิ่งมงคลทั้ง5เพื่อให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ยมากราบพระขอพรในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ
ค่ะ งั้นที่นี่ที่แรกเนี่ยที่อำเภอพนานี่จะเป็นเรื่องอะไรคะท่าน
อ๋อ ที่อำเภอพนาเนี่ยก็จะมีวัดก็คือวัดพระเหลาเทพนิมิตร
ค่ะ อืมพระเหล่าเทพนิมิตรค่ะ
นะฮะวัดพระเหลาเทพนิมิตรเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่นะฮะโดยเฉพาะมีพระพุทธรูปที่สวยงามอายุกว่า300กว่าปี
ค่ะ อ๋อ
นะฮะ
มีเทคนิคในการกราบขออะไรไหมคะ
ก็คือ วัดเนี่ยนะฮะจะมีความเชื่อนิดหนึ่งว่าจะเป็นพระอุโบสถซึ่งเป็น สถาปัตยกรรมมาจากล้านช้าง
ค่ะ
นะครับอันนั้นแล้วก็ถ้าเกิดว่าเทคนิคก็จะพูดเป็นภาษา ทางอีสานหน่อยหนึ่งขอยกตัวอย่าง
ค่ะ
สาธุขอให้ลูก ได้โชคได้ชัย เฮ็ดได้เฮ็ดหยังก็บ่ให้หยังมีหยังติดมาหยังขัด
อ๋อสา
อะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ต้องซ้อม
สาธุต้องซ้อม
มาสาธุเฮ็ดหยังก็ขอให้อย่าได้ติดได้ขัด
นะครับ ให้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ให้สำเร็จสำเร็จ
สำเร็จนะครับ
โอ้โฮนี่สำเนียงเพี้ยนมาก
และที่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
เรามี ผ้า ของลายหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่าลายขอสลับเอื้อ
อืม อันนี้ไหมคะอันนี้ไหมนี่เนี่ยๆๆอุตส่าห์ไปทำการบ้านมาแล้วขอยืมเขามาเลย
นี่เลยนี่เลย นี่เลย ลายขอสลับเอื้อเนี่ย
อันนี้
เดี๋ยวมีปราชญ์ผู้รู้ท่านหนึ่งท่านจะแนะนำ
ค่ะ
เชื่อกันว่าถ้าเกิดว่าใส่ผ้าลายขอสลับเอื้อตัวเนี้ย
ค่ะ
ไปกราบพระขอพรทั้ง5อำนาจเนี่ยฮะ
ค่ะ
ท่านจะ ได้รับพร ทั้ง5นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณพ่อโชคดีทำอะไรอยู่ที่นี่คะ
อ๋อเป็นคนพื้นถิ่นที่นี่อำเภอพนาบ้านเกิดนะครับแล้วก็มาวัดเพื่อที่จะ
อา
ดูแลวัดและก็ทำงานอะไรต่างๆกิจสาธารณะเกี่ยวกับวัดนะครับ
อืม
โบสถ์แห่งนี้เป็นศิลปะล้านช้างสร้างมาตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายาย
ค่ะ ค่ะ
อายุจนถึงป่านนี้ก็คือ300กว่าปีมาแล้วนะครับ
โอ้
พระอุโบสถนะครับจะมีความสวยงามเป็นศิลปะล้านช้างจะมีหน้าบันเป็นรูปราหูอมจันทร์นะครับที่สำคัญก็คือกรมศิลปากรก็ได้มาขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของในพื้นที่แห่งนี้ด้วย ดังนั้นประชาชนนักท่องเที่ยวที่มากราบพระขอพรแล้วมักจะเกิดประสบความสำเร็จ
ถ้าพุทธศาสนิกชนมากราบพระเหลาแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ
พระตัวแทนแห่งความสำเร็จ
ค่ะ
ทุกอย่างทุกประการเลยเพราะว่าบุคคลใดก็ตามที่มีความปรารถนาอยากจะมีบุตรหรือมีบุตรยากไปศึกษาต่อหรือสอบอะไรต่างๆ
ค่ะ เออขอให้สอบได้ก็มาขอท่าน
นะครับ ก็มาขอท่านแล้วก็จะประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
เสร็จแล้วถ้าประสบผลสำเร็จก็จะมาแก้บุญ
เขาบนอะไรกันนะคะ
นะครับ แก้บุญก็มีขันธ์ห้าอะไรเนี่ยนะครับ
อ๋อ เป็นเหมือนเป็นพานอ๋อค่ะ
เป็นธูปเทียนดอกไม้ครับ สถานที่นี้ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆเพราะพุทธศาสนิกชนมีความเลื่อมใสนับถือนะครับนักท่องเที่ยวจะได้เห็นนะครับว่าพระเหลาเทพนิมิตของเรานั้นมีพุทธลักษณะที่งดงามนะครับ
ค่ะ
สร้างก่อด้วยอิฐถือปูนลงรักปิดทอง ปางมารวิชัยนะครับ
อ๋อค่ะ
ถือกันว่า พระเหลาเทพนิมิตนั้น เป็นพระพุทธรูปแบบอีสานที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะครับ
อื
กรมศิลปากรเป็นคน
ม
เป็นหน่วยงานที่พูดคำนี้ออกมานะครับ
ค่ะ
โดยสังเกตที่พระเกศานะครับ
ค่ะ
จะ ยืดออกไปนะครับพระเกศาแหลมๆยืดออกไปนะครับ
อ๋อ อ๋อแบบ
เป็นแบบศิลปะอีสานแท้เลย
ถึงยื่นออกมาค่ะ
ลงรักปิดทองอย่างงดงาม มีความเชื่อว่าเป็นพระโบราณเพราะฉะนั้นความเป็นโบราณนั้น จะต้องศักดิ์สิทธิ์แน่นอนว่าอย่างนั้นนะครับเขาจึงมากราบไหว้ขอพร ทุกวันไม่ขาดสายเลยนะครับ
เรื่องราวของนี่ผ้าที่พาดอยู่นี่ต้องถามคนนี้เลยนะคะคุณแม่ช่อผกานะคะกราบคุณแม่ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีค่ะ
คุณแม่นี่เป็นประธาน วัฒนธรรมจังหวัด
ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอพนา ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นคนอำนาจเจริญนี่อยากจะถามเรื่องผ้าเนี่ยค่ะว่าทำไมนี่ผ้านี้เหมือนกันเป๊ะเห็นไหม
ค่ะ เหมือนกันเป๊ะ
เพราะว่าแม่ให้ยืม
<laughs> ก็
แม่บอกว่าต้องใส่ผ้าลาย อะไรนะคะขอ
ค่ะ ตัวนี้เป็นผ้าขิดลายขอสลับเอื้อค่ะ
สลับเอื้อมีความหมายยังไงไหมคะแม่
ค่ะ ความหมายของผ้าผืนนี้นะคะ ที่เป็นผ้าขิดลายขอสลับเอื้อนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความหมายนี่ลึกซึ้งมากเลยทีเดียว ขอนี่มาจาก
อยู่ที่เกี่ยว
ตะขอที่เป็นเบ็ด
อ๋อ
ที่สามารถเก็บเกี่ยวอะไรก็ได้
ค่ะ
ยังมีอีกอันหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ก็คือเกี่ยวน้ำใจ เกี่ยวความอบอ้อมอารี เกี่ยวทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสามารถเกี่ยวใจของคน
ค่ะ
ที่อยู่ในส่วนต่างๆ ให้มาเป็นหนึ่งเดียวกันได้
ค่ะ
ยิ่งจะดีมากเลยทีเดียว
อ๋อ
นะคะ แล้วมีอีกตัวหนึ่งมีคำว่าเอื้อนะคะขอสลับเอื้อ
ค่ะ
เอื้อนี่หมายถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็ความที่มีน้ำใจ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวที่ลงมาประดิษฐ์ในลายผ้านี้ค่ะลายขอก็คือตัวขอรูปขอนะคะ
ค่ะ มีตัวขอนี้ ขอนี้
ตัวที่เอื้อนี่ก็คือตัวที่เป็นลักษณะแบบนี้คือมาจากลายเส้นหลายๆลายนะคะ แล้วก็มาเก็บเกี่ยวเอื้อเข้ามาซึ่งกันและกันแล้วมาจัดเป็นรูปแบบของลาย ถ้าย่างเข้ามาที่เขตอำนาจเจริญแล้ว เรา มีน้ำใจที่ดีให้รอยยิ้ม แล้วก็ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแบ่งปันกันได้นะคะ
ค่ะ โอ้โฮ
ร่วมเดินทางโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานี
เราก็ยังคงอยู่กันที่อำนาจเจริญนะคะ อยู่กับเรื่องราวของความเป็นมงคลทั้ง 5 ของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ และที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ก็คือ วัดสี่แยกแสงเพชรนั่นเองค่ะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยโอ้โหพอขึ้นมาปุ๊บได้เห็นถึงความร่มรื่น แล้วก็เห็นถึงความแบบ อลังการมาก เพราะเป็นวัดที่อยู่บนเนินเขาเลยนะคะบนข้างบนสุดยอดของเนินเขาเนี่ยนะคะ
วัดสี่แยกแสงเพชรเป็นวัด สาขาหนึ่งของหลวงปู่ชานะครับที่อยู่อุบลราชธานีนะครับวัดแห่งนี้นะครับเวลาไปกราบพระขอพรแล้ว ท่านจะมีความมั่นคงมีความหนักแน่นนะครับมีความก้าวหน้าในชีวิตการงาน
ที่วัดแห่งนี้เนี่ยพอขึ้นมาเราจะเห็นอันนี้ก่อนเลย มหาวิหารตุ่นอนุสรณ์ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นวัดที่เหมาะกับการปฏิบัติวิปัสสนานะคะ ถ้าใครสายปฏิบัติสายวัดป่าเนี่ยมาที่นี่เลย ตรงนี้จะรองรับผู้ปฏิบัติได้เยอะมากเป็นหลายร้อยคนเป็นพันคนได้เลยตรงนี้เพราะใหญ่มากนะคะมหาวิหาร นอกจากพระพุทธไสยาสน์แล้วนะคะ ที่คนจะมากราบบูชาอีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้เลยคือพระเจดีย์ศรีโพธิญาณค่ะ เป็นพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะคะ ก็คนที่ขึ้นมาที่นี่ก็จะไปกราบ ตรงพระเจดีย์ด้วย ส่วนอีกหนึ่งจุดที่อยู่ตรงหน้าเรานี่คืออุโบสถ พระประธานท่าน อยู่ข้างในเราไปกราบท่านก่อนดีกว่า ลักษณะของอุโบสถแห่งนี้เนี่ยเขาไปได้แบบมา คือได้แรงบันดาลใจแล้วก็ไปเอาแบบมาจากนี่เลยวัดเชียงทองที่หลวงพระบางนะคะ ซึ่งมีความงดงาม อันนั้นเนี่ยเป็นเก่าแก่มากของเชียงทองในยุคของอาณาจักรล้านช้างที่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุด เขาก็เลยนำแบบนั้นเลยถึงขั้นไปถ่ายรูปแล้วนำแบบนั้นเนี่ยมาสร้างอุโบสถที่นี่ซึ่งสวยงามมาก มาดูพระประธานค่ะ พระประธานเป็นพระพุทธเมตตารัตนธรรมรังสีนะคะ ซึ่งอันนี้แหละเดี๋ยวเราจะขอความมั่นคงก้าวหน้ากับ ท่านตรงนี้ละค่ะแต่ขออนุญาต กราบเนาะ วัดสี่แยกแสงเพชรแห่งนี้นะคะคือเป็นวัดสายวัดป่าดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่ได้มีดอกไม้ธูปเทียนอะไรมาจัดวางให้เรา ได้ หยิบมาบูชาหรือว่าได้มา หามาบูชาดังนั้นถ้าใครขึ้นมา ก็อาจจะต้องนำมาถวายเองถ้ามีเวลาขอแนะนำเลยว่า บนยอดภูแห่งนี้บนที่วัดแห่งนี้เนี่ย สงบมาก สงบร่มรื่นร่มเย็นมาก ถ้ามีเวลาขอให้มานั่งสมาธิได้สัก10 นาที 20 นาทีนะคะวัดสี่แยกแสงเพชรนะคะซึ่ง เข้าใจแล้ว ว่าทำไมผู้ปฏิบัติ หรือว่า หลวงปู่ชาถึงได้เลือกพื้นที่ตรงนี้ให้กับคนสายปฏิบัตินะคะเพราะสงบมาก สงบเงียบ ที่พระเจดีย์แห่งนี้นะคะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ารูปเหมือนหลวงปู่ชานะคะ พระโพธิญาณเถระเนี่ยหรือหลวงพ่อชาสุภัทโทนะคะให้เราได้กราบแล้วก็ที่สำคัญนี่ มาชมบารมีของพระบรมสารีริกธาตุซึ่งนี่ขนลุกมากๆเพราะว่าไอไม่เคยได้เห็นหรือว่าได้เข้าใกล้พระบรมสารีริกธาตุได้เยอะขนาดนี้แล้วก็ คือเยอะมากค่ะ
ในส่วนของบารมีนะครับก็อยากจะแนะนำไปกราบพระขอพรที่ พุทธอุทยานนะครับพระมงคลมิ่งเมืองเป็นพระพุทธที่เก่าแก่นะครับแล้วก็ได้ผงจากพระเป็นพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะประดิษฐานใต้องค์พระพุทธรูปนะครับ
เราก็มาที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญนะคะจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าพุทธอุทยานพระมงคลมิ่งเมืองซึ่งพระมงคลมิ่งเมืองเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวอำนาจเจริญเลยนะคะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าเขาดานพระบาทเนี่ยเป็น เขาขุดพบ เขาเรียกว่าเป็นพระพุทธรูปในสมัยทวารวดีเนี่ยเป็นหินทรายแดงเนี่ยอยู่ข้างหลังเนี่ย2องค์นะคะบริเวณนี้เขาบอกว่าเป็นพุทธสถานมากว่า 2,000 ปีแล้วด้วยนะคะและที่สำคัญตรงนี้ค่ะ พระมงคลมิ่งเมืองเนี่ยเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กที่เขาใช้เป็นกระเบื้องโมเสกสีทองค่ะประดับองค์พระนะคะซึ่งเวลาคนที่มาที่นี่เนี่ยก็เขาขอเรื่องของบารมีแหละค่ะ เราไปขอบารมีกับองค์พระกันนะคะพระมงคลมิ่งเมืองใครอยากมีบารมีต้องมาที่นี่มาขอบารมีกันไป โดยถอดแบบมาจากพระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะพระองค์นี้โหสวยมากค่ะยิ่งมาดูใกล้ๆยิ่งสวยมากเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองแล้วก็เป็นพระมิ่งขวัญของคนอำนาจเจริญนะคะใครไปใครมาก็ต้องมากราบไหว้และที่สำคัญในครั้งนี้ของเราที่บอก เรามากราบไหว้ขอบารมีนั่นเองค่ะ
ร่วมเดินทางโดย JJ Car Rent อุบลราชธานี และโขงริเวอร์รีสอร์ท
มาถึงเรื่องของความเจริญแล้วล่ะค่ะ ที่วัดนี้ค่ะวัดพระศรีเจริญนะคะ ซึ่งวัดนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นวัดเก่าแก่มากๆ มีอายุมากกว่า 750 ปีแล้วล่ะค่ะ เป็นวัดที่อยู่ในชุมชนของพี่น้องไทยลาวนะคะ ก็ โอ้โห บริเวณวัดนี่พูดเลยว่ากว้างขวางมากใหญ่มาก พระอุโบสถหลังนี้เนี่ย เขาบอกว่า อันนี้เพิ่งบูรณะสร้างใหม่ จนแบบว่าสวยงามใหญ่โตคือสูงเพดานสูงมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างใน แต่ก่อนจะไปถึงพระอุโบสถข้างในข้างหน้ารู้สึกเขาจะทำเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองด้วยนะคะ
อีกที่หนึ่งก็คือความเจริญรุ่งเรืองตามชื่อจังหวัดนะครับ วัดศรีเจริญ วัดแห่งนี้นะครับก็จะมีพระพุทธรูปในพระอุโบสถที่ศักดิ์สิทธิ์และก็เก่าแก่นะครับ ภายในวัดนะครับ นักการเมืองและก็มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยมักจะไปกราบพระขอพรนะครับ เพราะว่าท่านมากราบที่นี่แล้ว ท่านจะได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ หลายท่านทีเดียวนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ พระเจ้าใหญ่ ศรีเจริญกัน โอ้โหเป็นพระอุโบสถที่เขาบอกว่าอันนี้คือเพิ่งสร้างใหม่ ก็เลยคิดว่า ผนังที่ยังโล่งๆอยู่อาจจะรอศรัทธาของชาวบ้านนะคะมาอาจจะมีการวาดหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ย พระเจ้าใหญ่ศรีเจริญอยู่ข้างหน้าเราไปขอความเจริญรุ่งเรืองกันกับพระเจ้าใหญ่กันดีกว่าค่ะ จริงๆองค์นี้เนี่ยเขาได้บูรณะมาแล้วที่ดู องค์ท่านดูแบบใหม่คือได้ เป็นปูนปั้นปิดทองลงรักปิดทองเรียบร้อยแต่จริงๆองค์เดิมของท่านเนี่ยเป็นดินเผาอยู่ข้างในนะคะเพราะว่าด้วยกาลเวลาเนาะ700 กว่าปีเนี่ยก็มีการชำรุดทรุดโทรมไปบ้างเขาก็เลยบูรณะใหม่ เป็นองค์แบบนี้ลักษณะพุทธศิลป์เนี่ยค่ะก็เป็นแบบ ล้านช้างนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิแบบราบ อีกหนึ่งเรื่องของความมงคลในจังหวัดอำนาจเจริญนะคะก็เรื่องของอำนาจนั่นเองนะคะเราจึงมาที่วัดนี่ค่ะวัดอำนาจตำบลอำนาจอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะคะเขาบอกวัดนี้เนี่ย เป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันเพราะว่าชุมชนตรงนี้เป็นชุมชนโบราณนะคะคนโบราณโบราณเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครได้มากราบสักการะนะคะพระเจ้าใหญ่ลือชัยสักครั้งหนึ่งเนี่ยชีวิตเนี่ยเราจะแบบเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีอำนาจวาสนา เป็นพระที่ ทุกคนในอำนาจเจริญเนี่ยนะคะต้องมากราบไหว้ จะผ่านพ้นอุปสรรคไปอย่างง่ายดายโดยที่แบบว่ามหัศจรรย์น่ะมีเรื่องมหัศจรรย์มากมายเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ นี่เราต้องจุดธูปเทียนไว้ข้างนอกก่อนนะคะบูชาข้างนอกนะคะก่อนที่จะเข้าไปในโบสถ์นะแต่ว่าข้างหน้าเนี่ย เป็นพระพุทธรูปไม้แกะนะคะก็จะมีทางซ้ายนี่พระฤทธิ์ลือทรัพย์ พระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะแล้วก็ พระฤทธิ์ลือโชคนะคะ เป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักจำลองจากข้างในออกมาไว้ข้างหน้าเพื่อให้เราได้กราบสักการะก่อนที่จะเข้าไปข้างในเพราะข้างในเขาไม่ให้จุดธูปเทียนใดๆนะเดี๋ยวเอาดอกไม้ไปถวายท่านข้างในกันค่ะ
พระเจ้าใหญ่ลือชัยเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอีกแห่งหนึ่งของชาวอำเภอลืออำนาจนะครับเป็นพระที่มีความสวยสดงดงาม ท่านใดที่ไปกราบพระขอพรแล้วก็จะได้รับ โชคลาภวาสนาแล้วก็มีอำนาจ
อันนี้องค์พระเจ้าใหญ่ลือชัยนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยสไตล์แบบล้านช้างนะคะซึ่งเขาบอกว่า ในประวัติเนี่ย สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3แหละค่ะ ใครที่ต้องการมีอำนาจวาสนานะคะมีบารมีเนี่ยมากราบขอพรท่านเขาบอกว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มากทุกคนเนี่ยจะต้องมาอำนาจเจริญจะต้องมากราบพระเจ้าใหญ่ลือชัยในเรื่องของอำนาจวาสนาเลยทีเดียวนะคะ ท่านบันดาลให้ทุกคนประสบผลสำเร็จตามสิ่งที่ขออยู่เสมอๆเลยล่ะ
ถ้าเราปฏิบัติดีพระก็ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นจึงขอเชิญชวนให้มาที่จังหวัดอำนาจเจริญแล้วนะครับท่านจะได้มีอำนาจบารมีและก็มี ความเจริญรุ่งเรืองมีความสำเร็จและประสบผลสำเร็จในทุกด้านครับ
อยากจะขอเชิญชวนเข้ามาท่องเที่ยวนะครับมากราบไหว้ขอพร ทั้ง5อำนาจแล้วท่านจะประสบความสำเร็จตามชื่อจังหวัดอำนาจเจริญครับ
โอ้โหสำหรับทริปนี้ของเที่ยวไป Like a Local นะคะต้องบอกว่าอิ่มบุญมากๆเลยทีเดียวนะคะกับเรื่องราว5อำนาจที่จังหวัดอำนาจเจริญแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นทริปที่ถ้าคุณมาอำนาจเจริญนะคะ ตามเราได้อย่างง่ายๆ1วันแบบไอ้นี่แหละค่ะ1วันตั้งแต่เช้าจรดเย็นแบบนี้คุณสามารถไหว้กราบไหว้ได้5สถานที่เลยนะคะเสริมบุญเสริมบารมีของเรานะคะการเดินทางครั้งนี้ค่ะต้องขอบคุณเมืองไทยประกันชีวิตค่ะที่เดินทางกับเราไปทุกที่เลยนะคะขอบคุณ Air Asia บินมั่นใจบินไปกับ Air Asia ค่ะ และที่พักนอนหลับสบายวิวสวยงามมากก็คือแลโขงริเวอร์รีสอร์ทค่ะสำหรับครั้งหน้าเราจะไปไหนอย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม IE Channel ด้วยนะคะทุกการเดินทางของ I จะอยู่ใน IE Channel เนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะไปเดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระ ไปขออำนาจวาสนาก่อนดีกว่าไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ก็อยากจะแนะนำนะคะสถานที่หรือว่าคนที่เขานำเอาเรื่องราวของอดีตเนี่ยจับมือจับไม้กันจูงกันเข้ามาสู่ปัจจุบันให้เขายังมีลมหายใจอยู่นะคะ
คนจากในเมืองเนี่ยเขาต้องมารอขึ้นรถไฟที่นี่ ตรงนี้ก็จะมีโรงแรมประมาณ6โรงแรมได้ นั่งในส่วนของคาเฟ่ตรงเวลาบาร์แล้ว เรายังให้นั่งตรงสวนได้ด้วย
อ๋อพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพื้นที่รวบรวมพวกฮิปฮิปทั้งหลาย
นั่งชิลวิววัดศิลปะอาหารอะไรประมาณนี้ค่ะ